มาอยู่ตรงนี้เพื่อน
ต้อง
เรียบร้อยเพื่อน
แล้ว
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9 6หน่วยกันอีกเช่นเคยนะผมนะ วันนี้มาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Free Fire ก็จะมาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่ผมไปมาแล้วแบบเฮ้ย <laughs> เพื่อนอันดันออกไปก่อนไงผมกำลังจะไปชุบให้แล้วไงเพื่อนคลิปที่แล้วอะแล้วเราอาจเดินช้าไปไงเราเดินช้าไปนิดนึงเพื่อนเลยไปนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ช้าแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามดูว่าตู้อยู่ตรงไหนนะครับมันหายากจริงร้านค้าเพราะผมไม่ค่อยเห็นด้วยไงผมไม่ค่อยได้ชุบคนบางทีเราไปคนเดียวอะไรเงี้ยเราจะไปเป็นคู่ไงเจ้านี้นะเหมือนเดิมเราจะต้องเจอคนให้ได้แล้วก็ต้องคุยกับเขาให้ได้ไม่รู้ว่าในเกมผมตั้งค่ายังไงโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนะครับไปกันดีกว่าไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกม โหลเพื่อน โหลเพื่อนโหลเพื่อน
ใช่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีครับหนุ่ม เพื่อนได้ยินแล้วป่ะเนี่ย
นี้ดิ
โอเคเพื่อน ลงไหนดีเพื่อน
ก็ได้
ลงไหนก็ได้นะ เราลงบราซิเลียนะเพื่อน
Havoc shall run free and stir the world into chaos.
จัดไป
ตัวสอง ตัว
นายตามเรามาป่ะเนี่ยอย่าบอกนายลงแยกเรานะ
ไปอยู่
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ที่
โอ้โหเพื่อนศัตรูตรงเราเยอะเลยนะเพื่อนตรงนี้
ได้ปืนแล้ว
ถ้าเราตายนายชุบเราด้วยนะ โอเคนะเพื่อนนะ
เฮ้ยศัตรู ว้าว อุ้ยยังไม่มีปืนเลย
กระตุกกับเพื่อน เพื่อนจะทำเราเสียวด้วยเพื่อน
จะได้ปืนแล้วด้วยแล้วได้ปืนแล้ว
โอ้แม่งคนไปไหนวะนะ
ไปปืนที่นี้ก็
เออรถไฟ ตรงนั้นมีตัว
นู่นนู่นนู่น
เพื่อนเพื่อนไหวไหมเพื่อน
ตัว ตอนเนียน เดี๋ยววิ่งไปหานะ
โอเคมาเพื่อนมาเลยตรงนี้มีตัวเพื่อนตรงนี้มีตัว
ไปอยู่ไกลเรือ ก็ตายแล้ว
เมื่อกี้ เราไปหาได้ไหมเพื่อน
ละ เออ เราไปรักษาที่นู่นเลยกัน ยังอยู่
มาไอ้ตรงนี้มีรถเราไปรับไหมเพื่อน
โอเค
โอเค
ของแน่เลขสองอยู่ฝั่งนี้
ได้จัดไปเพื่อน
เดี๋ยวยืนรอนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้กำลังติดธุระนิดนึงนะตรงเนี้ยเอารถไปเลยเราไม่สนคิวแล้วเพื่อนเราไม่ยิงใครนะเพื่อนนะเอารถไปก่อน
เล็ก นะเห็น หรือยัง
<coughs> เพื่อนเรากำลังโดนลุมแต่เรากำลังไป เราโดนยิงก็ไม่หวั่นเพื่อนตอนนี้
ไม่ปืน
โอ้ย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 มีคน <laughs> เราโดนยิงเพื่อน
เอาเฮ้ย เอาวิ่งช่วยแป๊บ
แต่เรามาได้เพื่อนแต่เรามาได้นี่ โอ้โหนาย200 เมตรเหรอ เดี๋ยวนะ โหทางตันว่ะเพื่อน
มีเดินเข้ามาค่ะ เห็นหรือยังเห็นหรือยังข้างล่างข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังไป เรากำลังไต่เขาขึ้นไปเพื่อน มาแล้วมาขึ้นมา อ๋อนั่นไงข้างบนน่ะ ชนเลยนะเพื่อน
คนมาเลย
ชนมันเลย <laughs> เอาเลยเพื่อน
โอ้ยแรงครึ่งหนึ่งง่ายๆโอ้โห
ฮะ
อันนี้
มันมีคนยิงตรงนู้นปะ
รัก ที่รัก
ตรงนี้เปิดได้ไหมเพื่อนอันเนี้ย ตู้เนี้ย อุ้ย
เตือนก่อน ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่ได้ เพื่อนใช้การ์ดมันใช้การ์ด
ถ้าใช้การ์ดเราไม่มีเพื่อน โอ้ปืนชาร์จเหรอวะ
แล้วขับรถชนเล็มอยู่ไหนและ
ปืนพลาสมาไป นายขับเลยเพื่อน เราหลงทางเพื่อนเราไม่ค่อยรู้ หิวเลือดได้นะเพื่อน <coughs> นายเล่นเกมนี้มานานยังอะเพื่อน มีหมวกลูฟี่ด้วยอะ อันนี้นายตั้งใจขับรถอยู่ใช่ไหม เพื่อนเราจะออกนอกวงนะอันนี้ เพื่อนข้างบนมีรถไฟด้วยเหรอเพื่อน
ขับ แทนเลยแล้วกัน
อ่ะ เพื่อนเราออกนอกวงไปไหนเพื่อน <coughs>
บอกว่าคือ
อ่าฮะ
รถไฟมา
รถไฟไปรถไฟไหมเพื่อนไป ไป
ไป
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
โอ้โห มีรถไฟด้วยเหรอ ขึ้นไงอะ
มาตูเร็ว จะพา
อ่า
นี่
อ่าฮะ
ไงไปแล้วเพื่อน
โอ้โหเพื่อน โอ้โหเฮ้ยเรามาทำอะไรเพื่อนตอนเนี้ย
ขอปืนนี้ขอปืนนี้ ปืนนี้
<laughs> เออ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 
ได้ปืนใหม่มาแล้ว เฮ้ยฝั่งนี้มันมี
โอเค
ตูไหมวะเพื่อน
<coughs> อันนี้เล่นกับคนอื่นเหรอเพื่อนหรือว่าไงเนี่ยเราจะเจอคนอื่นไหมเนี่ย
ตรงนี้เคย เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยก็บอกแล้วตรงนี้เคยมาอยู่มันมีคน
<laughs> มาอยู่หลังวอลไอวอลเลยดีกว่าเพื่อน ตรงไหนเหมือนมีตัวนะ
ตายอ่ะช่วยเรา ไป
นี่ได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยมันตายแล้วเพื่อน
ช่วยเราดี ขอนี้เลย
<coughs>
ตายแล้วเนี่ย
เออเพื่อนมันมีกี่ตัวเนี่ย เอาชนะแล้วเพื่อนพวกเราอะ
กลับแล้วเพื่อน
โอ้โห เนี่ยโอ้โหโอ้โห
แล้ว
ไปไหนเนี่ยเพื่อน เราไปกับนายนะเพื่อน นายไปทางไหนเราไปทางนั้นอะ
ไม่
โอเค
เอาของแล้ว เต็มเลยแล้ว
<coughs>
เต็มเลยตรงเนี้ย
โอ้โหเพื่อน แจ่มจัดเพื่อน
ส่วนที่กับเฮียนุน
เพื่อนนายชื่ออะไรนะเพื่อน
Cooldown อยู่
นะ
นายชื่ออะไรอะ นายชื่อคมเหรอ เพื่อนมีตัวเพื่อน
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนก้มก่อนหลบก่อน
<laughs> ใช่เราใช้ปืนพาสมายิงเลยเพื่อนเป็นไง
เพื่อนนี่ ฉันใช้กล่องกระสุนเปลี่ยนใหม่
อ่า
ฉันใช้ อันนี้ฉันเปลี่ยนใหม่นะ
ไหนดูดิ เจ๋งเพื่อน ใช้ได้เลยเพื่อน
ไอ้ฉัน
เอ้ยมี airdrop เพื่อนไปเก็บไหม
ไหนให้ดอก
นี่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 เพื่อนเนี่ยเพิ่งลงเลยเนี่ย
มัน อ๋อมัน เลยสองอัน
ใช่สองอันพอดีเลยเพื่อนนู่นฝั่งนู้นก็มีเพื่อนไปไหม
เลยสองอันเลย ฉัน เดี๋ยว
นี่มาดูเพื่อนมาดู
เพื่อนฉันเอาอันนั้น
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
ใน
เราให้นายเลยเพื่อน
กระเป๋ามีเหรียญเพื่อนเหรียญฉันมีเยอะมากเลยอ่ะดูดิ
ไหนอ่ะ
หลายบาทเลย
โอ้ เอ้ยมีเยอะเหมือนกันเนี่ยมี 1,600 เนี่ยไปเพื่อนเราเข้าวงกันดีกว่าเดี๋ยวหมอกกำลังจะมาแล้ว
มีหนึ่ง ของอยู่นี่เตรียมตัวหนีเลยนะ อันนั้นมันเริ่มเข้าไกลมากแล้ว
ใช่ไป มีคนมาพอดีเลยอ่ะ
เราต้อง ดวน ทำยังไงล่ะ เฮ้ย
เราก็ยิงเลยแหละเพื่อน
ใช่แล้วก็ตายเลยอะ
เออ
ถ้าโดน ถ้าเข้ามาอยู่ในเขตไม่ทันก็ตายใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยเพื่อนวิ่งไปไหนรอด้วยดิ
นี่เพื่อนมาตรงนี้เพื่อนเนี่ยเรายืนรอแล้วอะ ตรงนี้จะไม่โดนหมอกเพื่อน เรายืนรอตรงต้นไม้นะ
พูดจริงนะ ไม่หลอกนะ
เออเนี่ย พ้นแน่นอนไป
เพื่อนฉันมีโดนรักษาด้วยอ่ะ
เอ้ย
รักษาตัวเองด้วยอ่ะ
เราก็มีเพื่อนเราก็มี
รักษา
<laughs> เราก็มีเหมือนกันเพื่อนโดนรักษา เราต้องข้ามน้ำไปไหมเนี่ย
เออข้ามน้ำไปขับไอ้นี้เลย เพื่อนแต่ห้ามโดนไอ้ตรงที่วิ่งนะ ห้ามโดนตรงที่มัน
ได้เพื่อน
ถ้าโดนมันอันเนี้ยว่ายน้ำ
อ๋อโอเค นี่เราเดี๋ยวตามเรามาแล้วเพื่อนตรงนี้มันจะรอดจากหมอกเพื่อน
เพื่อนขับสเก็ตบอร์ดเอ้ยนี่เพื่อนเนี่ยมันมีสเก็ตบอร์ดอุ๊บมาอย่างเท่เลย
มีเหรอ เอ้ย
ใช่สเก็ต
โอ้อย่างเฟี้ยวเพื่อน โอ้โหสเก็ตบอร์ดไหนก็เท่ดีนะเพื่อน
ไงฉันสุ่ มมาได้
โอ้โหเฟี้ยวจัด เราของฟรีทั้งตัวเลยเพื่อน
เอ๊ะมันรถไฟดีมีอะไรไหมวะ
น่าจะมีของไหม
เพื่อนดูมาดู
เดี๋ยวเราดูให้เพื่อนอ๋อไม่มีอะไรเลยเพื่อนรถไฟนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไป
เก็บเหรียญนะเก็บเหรียญไปด้วย
เราข้างบนไปเร็ว
ไป
มาตามมาเร็ว
ไปเลยเพื่อนเราตามนายเพื่อน
นี่ไงตรงนี้ไงเจอแล้ว
เอ้ยคนเพื่อนฝั่งขวาน่ะ
เพื่อน มันมีมีดด้วยอ่ะเพื่อน
ได้เลยเพื่อนเฟี้ยวเลยเพื่อน
เพื่อนถอยถอยถอยชนมันเองผมตาย
เฮ้ยตายแล้วเพื่อน <laughs>
ไหว
มันตายเพื่อนมันไม่ไหวไงเพื่อนมันกลัวนายไงมันกลัวนายเอารถชนนะ มันกลัวเพื่อนรถชนน่ะเรียบร้อยเลย ไปด้วยดิเพื่อน ไปเพื่อนไป
เสาด้วยวะเพื่อน
เหมือนทางขวามีตัวนะเมื่อกี้เห็นอยู่ในแมปอะ
เอาไปเลยหนึ่ง
<coughs> แต่ว่ามันคงไม่ยิงเรามั้ง เดี๋ยวเราจัดการมัน เดี๋ยวเราจะใช้ปืนพลาสมาทั้งเกมเลยตอนนี้
เพื่อน เจ็บแล้ว
อันนี้เพื่อนเลี้ยวซ้ายไปเพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อน หยุดเลยเพื่อน เพื่อนหลบในแคมป์ดีกว่าเพื่อนพอแล้วเพื่อนเดี๋ยวเลยเพื่อนเฮ้นี่แหละ นั่นไงเพื่อนตัว มันล้มไหมมันล้มไหม
เพิ่งมา
เฮ้ยเพื่อนมันมีไปเลยเพื่อนชน <coughs> ไปหลบอยู่หลังหินดีกว่าเพื่อน
มัน
หลังหิน
โดนตายไปเลย เฮ้ยลืมไป
เดี๋ยวมันก็โดนหมอกแหละเพื่อน เราลงไหมเพื่อน
ฉันลืม
<coughs> เดี๋ยวเราจะยิงมัน เพื่อน
เราตาย ฮะ
มันมาหาเราแล้วเพื่อน เดี๋ยวรอมันมาดีกว่าเพื่อนเราจะไม่สู้กับมันนะเดี๋ยวมันมาตรงนี้เลย เดี๋ยวมันมาแน่นอน เดี๋ยวเราจะใช้ปืน เฮ้ยเพื่อนครบแล้วด้วยเพื่อน เรียบร้อย มาแน่นอน
นาย
มาแน่นอนมาแน่นอน
นายชื่ออะไรเพื่อน
เราชื่อนายเพื่อน
ธรรมดา โลก
เหลือแค่ตัวเดียวเองเพื่อนโธ่
ได้ซื้อโลก
skill cooldown อยู่
เดี๋ยวตอนเนี้ย ถ้าได้เงินมาเรานี่เพื่อนเลย
ฮะ
skill cooldown อยู่
เราซื้อโล่
มาอยู่ตรงนี้เพื่อน
ไม่ต้อง
เรียบร้อยเพื่อน
โล่แล้ว
เรียบร้อยเพื่อน
มาแล้วเพื่อนชนะแล้ว
โอ้โหสุดยอดเพื่อนนี่เราได้นายเลยชนะเลยเนี่ยเดี๋ยวเรากดบวกไปนะแอดเพื่อนไว้เผื่อเล่นกันตาอื่นเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปละ
ไหนไหน ไอ้เพื่อนแล้วครับ
I stand as a guardian against.
ขอบคุณที่เล่นด้วยกันนะ
ขอดู
เพื่อน
I can't unsee the fire that's burning in me.
เพื่อ น
ครับเพื่อน โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมก็มีความสุขมากเลยที่เล่นกับน้องคนนั้นนะครับเจอคนสักทีนะครับเจอคนคุยสักทีเจอเล่นตานะครับต่อวันก็จะเจอประมาณนั้นไปวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะเรื่องวันนี้ทั้งหมดนี้ผมไปแล้วพักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนคอโอเค bye bye go
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's